โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sapavasu First นะครับ
イメージが重なる瞬間も高鳴り、君も知っているでしょう。
โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาทำ deck profile ของ clan Neo Nectar นะครับผมเออ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ ไปรับชมกันได้เลยนะครับ clan นี้จะมีความพิเศษก็คือนี่เลยเจ้าตัวพวกนี้ ผมใส่ไปหน้าเดียวนะ เพราะมันหล่อเท่แค่หน้าเดียว ผมชอบหน้าเนี้ย อืม เขาเรียกว่าแพนนะครับผม เออ เขาเรียกว่าแพน ใส่กี่ใบมันก็สมมุติเมื่อตายนะ มันก็ไปตกลงที่ช่อง plant นะครับผมเออ ช่อง plant จะอยู่ข้างๆอ่าช่อง front นะเออข้างๆเลย นะครับผม ตัวแรกเรามาเริ่มต้นกันเลยก็เป็นนี่เลยครับ อ่านี่ ทหารเสือแห่งหลอกลิลลี่สีขาวนะผมเซซิเลีย เทคนะผม counter blast หนึ่ง retire rear guard ของคุณนะผมหนึ่งใบ ดูการ์ดห้าใบบนสุดนะผม call การ์ดสองใบ จากในนั้นนะผมจากที่ดูอะลงช่อง rear และสับกองการ์ดนะผมถ้าใน soul คุณมีการ์ดเกรดสามนะผมถ้าอ่าทำการ call ไม่เกินสามใบแทนสองใบนะผม และหยุดในนี้อ่าและหยุด unit แถวหน้าผมพลังขึ้นหนึ่งหมื่นคือ ถ้าสมมุติเป็นจริงๆ ride แรกก็ดี ride สองก็ดี ride แรกนี่คือถ้าสมมุติเจอมูลา ride ตัวนี้ไปเลยเพราะว่า มันห้าม ride ใช่ไหมถ้ามันกด text ได้อะเออก็ ride ตัวนี้ไปเพราะว่าเราจะกด text counter blast หนึ่งกินหนึ่งแล้วก็ อ่าเปิดห้า call สองได้ แต่ว่าถ้าสมมุติ ride เกรดสามทับเป็นเอ้ย ride ride ทับเกรดสามอ่ะเออสมมุติ ride เป็นตัวอื่น แล้วก็ ride ตัวนี้ทับอีกทีนึงก็จะได้เทค เปิดห้า call สามคือมันจะรีดกองเยอะมากเออคือมันจะรีดแบบรีดแบบรีดกองอ่ะรีดครั้งละสามเอออะไรเงี้ยเออแล้วยังไม่รวมเช็คอะไรอย่างงี้นะก็รวมรวมก็คือ turn หนึ่งรีดประมาณเจ็ดใบอะไรเงี้ยหรือมากกว่านั้นนะเออก็ค่อนข้างจะดีเลยนะ อืมแล้วก็แถวหน้าบวกอีกหนึ่งหมื่นด้วยคือ ปกติ front ทุก clan อ่ะ มันจะมีความแตกต่างกันก็คือ แบบบาง clan อ่ะ มัน ride ทับเกรดสามแบบคังเงโร่อะไรเงี้ยถ้าสมมติมัน ride ทับเกรดสามมัน soul blast หนึ่งคือแบบมันจะแรงขึ้นกว่าปกติ ถ้าเป็นรอยัลมันก็ตีหนัก แต่ว่าอันตัวเนี้ยถ้ามัน ride ทับเกรดสามปุ๊บมี front ด้วยคือมันโคตรตีหนักเลยอะคือเนโอมันเป็น clan ที่โคตรตีหนักเลยนะเออ ตัวต่อไปนะครับผมอ่า Maiden of อ่า Telling Rose นะครับผมอ่า text vanguard rear guard นะ เมื่อลงสนามผม call plant token หนึ่งใบครับผมลงช่อง rear อ่าถ้า unit นี้อยู่บนช่อง van นะผมเลือกอ่า call plant token ไม่เกินสองใบแทนหนึ่งใบนะผมเออคือมัน call สองใบเลย text นะผม vanguard one turn soul blast หนึ่งใบครับผม plant token ของคุณสามใบพลังขึ้นห้าพันเออก็แรงมากๆ เป็น text แบบ text ตีที่แบบแรงอ่ะเออ ตัวต่อไปนะครับผมอ่าก็ นี่เลย อ่า วัตถุระเบิด Tomato นะครับผม retire plant token นะครับผมสองใบ จั่วการ์ดหนึ่งใบครับผม unit นี้บวกหนึ่งหมื่น เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี retire unit นี้ครับผม call plant โซอ่า call plant token สองใบ call ลงช่อง rear ครับผมเออ มันโกงอยู่นะ เดี๋ยวผมจะทำ combo ให้ดู เดี๋ยวผมต้องแนะนำไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วก็เรื่อยๆ ก่อน แล้วก็มันจะมีเทคพิเศษนะ ตัวต่อไปนะผม อ่า ก็จะเป็นเริ่มเริ่มมีความหรูขึ้นมาละ เอส วี อาร์ สี่ นี่ อันนี้อะไร อ่า เป็น โอ อาร์ นะ ทหารเสือแห่งดอกเพนซี่นะครับผมซิลเวีย เทคเมื่อลงสามผม เมื่ออาคุณสามารถ call plant token หนึ่งใบของช่อง rear ได้ อ่า เริ่มละ ก็ call ลงมาปุ๊บ call plant token ลงมาไหนก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ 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 หรือตรงนี้ก็ได้ หรือตรงนี้ก็ได้นะครับผม call ไปหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่คนเขาจะ call ข้างหลังกันนะ ก็ call ไป ถ้าให้แนะนำ call หลัง van หรือ call ตรงนี้ให้เลือกอยู่สองวิธี call ตรงริมดีสุด เพราะว่ามันจะมีเทคกับ Tomato อืม แนะนำนะ ตัวต่อไปนะผมก็เป็นตัวนี้เลยนี่ อ่า ผมใส่ไปสักสามพอ อ่าไควานนะผม ทหารเสือดอกลิลลี่นะครับผม แห่งหุบเขาไควาน อ่า เจ้านี่เลยทหารเสือ เห็นไหมว่ามันมีความฟลอยปั๊มทองด้วย อ่า เมื่อลงสามผม unit นี้บวกพลังขึ้นห้าพันนะผมตามจำนวน rear guard เกรดศูนย์ของคุณนะครับผม เออ ก็คือลงมามันบวกแพนตาม plant token แล้ว เพราะผมคงไม่ call เกรดศูนย์ที่เป็น trigger call ลงช่อง rear หรอก เออ อะไรวันนี้นะ ตัวต่อไปนะครับผม เออ ปราดต้นไม้ศักดิ์ศรีอิลมินซูนะครับผม เออเมื่อลงสนามผม อ่า ถ้าคุณมี rear guard การ์ดเกรดศูนย์นะครับผม เป็นจำนวนสองใบหรือมากกว่านะครับผม counter blast หนึ่งจั่วหนึ่งครับผม และ unit ทั้งแถว อ่า ทั้งหมดของคุณในแถวแนวตั้งอ่ะ พลังขึ้นห้าพันจริงๆอ่ะ ที่ที่มันบอกเกรดศูนย์อ่ะ คือมันหมายถึงโทเค็นนะ เพราะว่าโทเค็นมันเกรดศูนย์เพราะมันไม่มีคนอ่ะ ที่แบบจะมา superior call เออจะแบบ call เกรดศูนย์คืออาจจะมีนะ เพราะว่าแต่มันก็คงไม่ดี เพราะมันจะใช้แบบโอกาสเช็ค trigger มันจะน้อยลง ซึ่งผมยังไม่เคยทำนะแบบนั้น แต่ว่าก็ถ้าจะถามว่ามันรีดดีไหมมันก็รีดดี แต่ควรที่จะ call แบบ call แบบสมมุตินะ ฝั่งตรงข้ามแบบเป็นพวกแบบห้าม perfect guard เนี่ย เราเปิดเจอ อ่า draw trigger ที่เป็น draw perfect อ่ะเออก็ call มาก็ได้เอออะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะผ่อนผ่อนลงหน่อยเอออะไรเงี้ยแบบทำให้เราได้ตีแรงด้วยเอออะไรอย่างงี้แล้วโอกาสเช็ค trigger หน้าอื่นๆก็มีออกมาด้วยเอออะไรอย่างงี้ มั้งนะ เพราะผมก็ไม่อยากจะทำเหมือนกันเพราะมันเป็นโอกาสที่แบบจะทำให้ trigger เราน้อยลงมากๆเลยอ๋อต่อไปนะผมก็จะเป็นนี่เลย ทหารเสือแห่งดอกทันโปโปนะครับผม อ่า มิลุกะ อ่า เทคเมื่อลงสามผม อ่า soul blast หนึ่งครับผม อ่า call plant token หนึ่งใบครับผมลงช่อง rear ในแถวแนวตั้งโดยการเก็บอยู่นี้นะครับผมก็ควรเป็นรายแรกมากเลยเพราะมันดีมากๆอ่า เมื่อ rear guard ใบอื่นของคุณนะผมลงสนามด้วย อ่า ในแถวแนวตั้งโดยการกับ unit นี้นะ เอ่อ unit นี้พลังเพิ่มขึ้นสามพันอ่า ก็บวกเทคได้เออก็บวกเป็นเป็นตัวที่จะบวกพลังได้ โอเคครับผมตัวต่อไปเราก็จะมาอยู่ที่อ่าฟุกบาสเกตนะครับผม อาร์ เอฟ เทคนะผม soul blast หนึ่ง retire unit นี้นะผม call plant token สองใบผม call ลงช่อง rear และถ้า vanguard ของคุณนะผมเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า plant token เหล่านั้นพลังขึ้นห้าพันคือบวกโทเค็นอ่ะเออคือมันเป็นตัวเรียกโทเค็นส่วนใหญ่ตัวเรียกโทเค็นจะมีเกรดสองกับเกรดหนึ่งนะส่วนใหญ่มากสุดคือเกรดหนึ่งนะครับผมเออ ตัวต่อไปนะครับผมตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีเลยนี่ใส่ไปสองหรือสามใบก็ได้นะ ทหารเสือดอกลิลลี่แห่งหุบเขานะครับผมรีเบคก้าจริงๆใส่สองก็พอแหละ หรือจะใส่สามก็ได้มั้งนะ มันเทคมันบอกว่าเมื่อลงสามผม unit นี้บวกอา unit เกรดหนึ่งนะผมหรือต่ำกว่าใบอื่นของคุณนะผมพลังขึ้นห้าพันหรือคือเลือกได้นะ อ่าเมื่อจบ turn คุณนะผม soul blast หนึ่ง retire plant token หนึ่งใบผมนำตัวนี้ขึ้นมือคือเราจะใช้คือเราจะได้ชิวหมื่นกลับขึ้นมือนะเออคือมันดีตรงนี้แหละ ตัวต่อไปนะครับผมเออ นี่อัศวินแห่งความเจริญร่วมคลิก plant token นะผมอ่า plant token ทั้งหมดของคุณที่อยู่ในแถวแนว อ่าแถวแนวนอนนะผมคือแถวข้างหลังอะแถวหลัง เดียวกันกับ unit นี้พลังขึ้นห้าพันคือ plant token จะยืนหมื่นนะแถวหลังนะเอออะไรเงี้ยคือจะดีมากๆเลยตัวนี้นะ ตัวต่อไปนะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวทำเกมเลยนะ อาโคโรลาดากอน อาเทคนะผมเมื่อ rear guard ใบอื่นของคุณนะผม ลงด้วยความสามารถหรือค่า cost นะผมอ่าของการ์ดคุณ unit นี้พลังคือสามพันโอเค ตัวต่อไปนะผมอ่าผมก็จะใส่เป็นคีแปดเลยนะ ก็จะใส่เป็นคีนี่คีฟอยนะ นี่ฟอยวีวับเลย อ่า Chestnut Bullet สี่ แล้วก็ใส่เป็นคีเป็นชื่อว่า อ่า อันนี้ไม่ฟอยนะ ทหารเสือแห่งดอกราชินีค่ำคืน ดานิเอลนะครับผม ตัวต่อไปนะครับผม อ่า ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ ดอ Perfect Guard นะผม อ่า Maiden of Bon Blossom Lem อุ้ย ค่อนข้างจะสวยนะ เป็น Full Art นะ เป็น Perfect Guard Full Art ตัวต่อไปนะผม อ่า ก็จะเป็น Hill Foil นี่เห็นไหม Hill Foil อ่า Watering Elf เห็นไหมฟอย ว้าว ฟอยสวย ใส่ไปตรงนี้ เออเฮือ ตัวต่อไปนะผม อ่า ทหารเสือแห่งต้นบล็อกโคลีคิระนะครับผม อ่า เรามาถึง combo กันสักที โอเค เดี๋ยวผมขอเคลียร์บอร์ดสักครู่นะครับ ไปดูกันเลย โอเคครับผม อ่ะก็มาถึง เป็นไง มือผมโคตรเยอะเลย ride แรกนะผมควร ride เป็นนี่เลย มิลุกะ ride พบ อ่ะ ride ปุ๊บ อ่ะ สมมุติจั่วแล้ว อ่ะ call token แถวหลังมา จบ turn หรือตีไปก็ได้ อะไรอย่างนี้ พอจะอ่า พอฝั่งตรงข้ามเล่นปุ๊บ อ่ะ เราก็ ride เป็นตัว ตัวที่ควร ride นะ จะเป็นซิลเวีย อืม ซิลเวีย ถ้าบอร์ดแบบนี้บอร์ดที่ผมเล่นอ่ะ คือสวยมากๆเลย เข้ามา ตรงนี้ถูกแล้ว แล้วก็ call คุณปู่ เทคคุณปู่ เมื่อลงสามผม counter blast หนึ่งอ่ามีพันโทเค็นอ่าสองใบหรือมากกว่า counter blast หนึ่งตัวหนึ่งอ่ะ พลังขึ้นอ่าแถวนี้แถวเนี้ยพลังขึ้นห้าพันนะ เป็นสองหมื่นห้า call ไควาน เทคนะครับผมเมื่อลงสามอ่าบวกห้าพันจำนวนเกียร์ศูนย์หนึ่งสองบวกไปสิบเท่ากับยี่สิบอืม call มารีเบคก้า อันนี้คือแบบดีเลยนะ ที่ผมคิดไว้อะ ข้างนี้ตีไปก่อนเลยก็ได้ อ่า ไม่ใช่ดิ ต้องบวกพลังก่อน บวกให้ข้างนี้ บวกให้ข้างนี้เลย อืม ตี ตีไปเป็นสองหมื่น สองหมื่นแปด สองหมื่นแปด vanguard อืม vanguard ตีไปหมื่นห้า เช็ค คีอ่ะ บวกไป แล้วก็ตัวนี้ตี อ่า บวกไปแถวหนึ่งสองหมื่น สองหมื่นห้า สามหมื่นเจอ trig เมื่อกี้สามหมื่นบวกอีกสามพันสามแปดตี ก็แรงนะ อ่ะ กด text รีเบคก้า soul blast หนึ่งอ่า retire token หนึ่งผมบอกแล้วไงว่าให้ retire token อ่ะ เออทำไงก็ได้ให้โทเค็นอ่ะอยู่ด้านนี้ เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไม retire พอ retire หรือโดนบายหรืออะไรสักอย่าง โทเค็นจะกลับไปอยู่ช่องโทเค็นเสมอนะครับ เออ ถ้าสมมุติโดนบาย จะบายแบบนี้ไม่ใช่นะครับผม มันจะอยู่ไปช่องโทเค็นเท่านั้นนะ เออ ถึงโดนบายก็ตาม ตัวนี้กลับขึ้นมือ โอ้โห มือโคตรเยอะเลย ถ้ากลับมือเยอะมากเลยนะ เออ จริงๆอ่ะ เพราะว่าผมใช้แบบโคตร full อ่ะ full combo อ่ะ พอเสร็จปุ๊บ อ่ะ ปล่อยไป อ่าทำอะไรไป stand draw อือหือ ride อืม นี่เลย อืม ลงมาปุ๊บแพทโทเค็นได้มาสอง อืม อ่า ขอทับไป เอามือหน่อย ตัวนี้แหละทับทับไปเลย มันไม่ฟอยอ่ะ มันไม่อะไรเลย มันไม่ผลิตฟอยล์มา ไม่ชอบ retire สอง retire แพนสองนะเทคอะจัวหนึ่ง บอยหนึ่งหมื่น แค่นั้นเลย เทคตัวนี้ soul blast หนึ่ง จริงๆไม่ต้องใช้ก็ได้นะ ใช้ไปก็ได้อะ ตัวนี้พลังขึ้นอีกห้าพัน อืม โอเค โคตรดีเลย หรือใช้มันตัวนี้ก็ได้นะแต่จริงๆมันมี trig อยู่ ไม่ต้องใช้ก็ได้ คือเราจะเอาตัวนี้ตีก่อน ถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นแบบนี้นะ ต้องเอาโทเมโทตีก่อนเสมอ เพราะข้างหลังว่าง ตีปุ๊บ อ่า ตัวนี้บวกห้าพันเป็นหนึ่งหมื่น สองหมื่นสาม ตัวนี้บวกไปอีกหนึ่งหมื่น สามหมื่นสามมันกาด โอเค ตีไป เทคตีเสร็จปุ๊บ retire unit นี้ plant token ออกมาสอง เท่ากับเราไม่เสียอะไรเลย อืม แล้วได้มือมาเพิ่ม ข้างนี้ตีไปก่อนไม่ Vanguard ตีไปเผื่อได้ trig เช็ค draw พลังนี่จั่วหนึ่ง เช็คสอง draw จั่วหนึ่งโอ้ยเด็กเอาตายไม่ใช่ เอากลับไปหน่อย พลังนี่ ตีก็แรงอยู่ พอจบ turn ปุ๊บอ่ะปล่อยให้หน่อยก็ได้อะ draw trigger ไม่ต้อง draw แล้ว อะไรอย่างงี้สมบูรณ์กันไปแล้วอะไรอย่างงี้เข้า turn นะผม draw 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 ถือว่า draw ไปแล้วอะ ride เซซิเลีย เทคมันจะเกิดขึ้นละ counter blast หนึ่ง กินผมบอกแล้วให้กินยังไง กินแบบนี้ กินริมไปก็ได้เพราะว่ามันเป็นแบบจังหวะแบบ มันมีสองอยู่ไง เออ ถ้าสมมุติคอโทอาโทเมโทมาอะไรเงี้ย เออ เปิดห้าโคตรดีเลยแบบเนี้ยหนึ่ง call มาหนึ่ง หนึ่งแบบนี้ อืม ยากว่ะ มันขัดอยู่นะ เล่นแบบเนี้ย call หนึ่ง call หนึ่งเออ ถูกแล้ว call สองถือไม่ เราจะ call เป็นตัวนี้ก่อนนะ call หนึ่ง call สองแล้ว call ได้อีก ถามว่า call ไหม call ไม่ได้กองได้นี่หว่า เออว่ะ call ทับนี่ไปเลย call ทับสามที่เหลือไว้ใต้กอง ไอ้ที่เหลือสับกอง ตัวนี้เห็นลงมาพร้อมกันมันจะเห็นนะ เออ เห็นหนึ่งสองสามบวกไปสามครั้งเป็นสามหกเก้าบวกไปเก้าพันเป็นสิบเจ็ดเออไม่ เออ ถูกแล้วสิบเจ็ดถูกแล้วสิบเจ็ดตัวนี้เห็นตัวเนี้ยจริงๆเราเอามาเพื่อจริงๆมันก็บวกแหละ แต่ว่าผมไม่ผมไม่นี่ ผมจะ call ทับแค่นั้นเลย ตัวนี้เห็นโทเมโตอ่ะ เออ แถวหน้าตั้งด้วยกัน แถวหน้านอนอ่ะ เออ พลังขึ้นเป็นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นแต่ว่าเทคโทเมโตกินสองจั่วหนึ่ง แล้วก็เอ่อไอตัวเนี้ยก็เห็นอยู่นะ เออ ก็ตีไป ตัวนี้บวกไปฟังก่อนก็สามครั้ง ขอลูกเต๋าหน่อยครับ สามครั้ง ครั้งลูกละสามพันนะ เออ ตีไปปุ๊บ อ่า บวกหนึ่งหมื่นเป็นตอนเนี้ย เป็นสองหมื่นสามหมื่น Vanguard รวมไม่นี่เป็นสี่หมื่น Vanguard อืม เพราะมันจะบวกหนึ่งหมื่นจาก retire เป็นสองหมื่นสามสองหมื่นสามบวกเจ็ดเป็นสามหมื่นสามหมื่นบวกไอ้ไอ้แถวหน้าพลังขึ้นเป็นสี่หมื่นตีไป เทคจบ turn ปุ๊บ retire แพนสองมา counter blast ไม่ค่อยมันไม่ค่อยใช้เยอะนะ ค่อนข้างจะดีเลย Vanguard ตีไป ตัวนี้เห็นออกมาสองบวกไปอีกห้าอืม บวกไปเป็นห้านะ ก็ตีไป first check ไม่มี trigger second check ไม่มี trigger ถ้าสมมติมี trig ก็บวกให้ข้างนี้ตีไป ตัวนี้บวกไป อ่า บวกไปลูกละห้าพันเอ้ยลูกอ่าลูกละสามพันสามสามสามหกสามเก้าสามสี่สองสามห้าสิบห้าบวกไปสิบห้าบวกไปหมื่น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 ห้าเท่ากับจะเป็นสองหมื่นสาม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 บวกไปอันนี้เป็นสี่หมื่นสามนะครับผมอืมก็บวกไอตัวแถวหลังนี่ด้วยโทเค็นเพราะมันบวกพลังเพิ่มขึ้นอีกห้าพันสองตัวเป็นห้าห้าเอออะไรอย่างงี้ มันตีผมจะนับพลังให้เป็นห้าไอตัวเนี้ยอ่าเท่าไหร่วะ สิบห้าสิบห้าสองหมื่นสามสองหมื่นสามสามหมื่นสามรวมแถวหน้าเป็นสี่หมื่นสามนะเออตัว Vanguard จะเป็นสองหมื่นสามสองหมื่นสามสามหมื่นสาม Vanguard เออสามหมื่นสามตีเบามาก อืม ไม่ค่อยได้หรอก เออ ตีแรง มันก็ตีสามหมื่น up อะเออ ของ เนโอนะ เออ ก็เล่นไปยังยังไงมือเราก็เหลือเฟืออยู่แล้วอะคือมันรีดกองอะถ้าแบบเล่นดีๆนะ trigger เราจะเหลือใน deck อะเยอะนะ เออ แบบ call ที่ผมบอกอะเออ call ไอตัวเนี้ยที่ผม call ทับไป call call ทับไอตัวไควานไปอะไม่ใช่อะไรนะ ยังไงผมต้อง call ทับอยู่แล้ว ยังไงผมก็ต้อง call โทเมโททับอยู่แล้ว ผมเลยต้อง call ทับไป เพราะว่ามันรีดกองได้ เออ อะไรอย่างนี้ รีดกองอ่ะเพื่อให้มัน trigger โอกาส trigger ตกมามันจะเยอะ อืม ประมาณนี้เลยนะครับ ที่เป็น trick อ่ะเออในการเล่น ก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอก มันเก่งอยู่แล้ว clan มันอ่ะ clan มันก็เก่งในระดับหนึ่งก็มีคนเคยเอาไปทำแชมป์ได้เลยนะ เออ เคยติดแชมป์เลยนะ deck เนี้ย อืม ก็ทำแบบที่ผมบอกแหละ ถ้าคิดว่ายังไงตัวนั้นอ่ะต้องถูก retire โดยเราอยู่แล้วอ่ะ เราก็ต้อง call แบบสมมุติยังมี normal unit อยู่อ่ะเขาใช้มันให้เป็นประโยชน์ หรือถ้าสมมุติอ่ะในตอนนั้นอ่ะไม่มีโคโรล่าดากอนอ่ะเป็นคุณปู่อ่ะยิ่งดีเลยนะ เราก็จะได้มือเพิ่มอีกอีกหนึ่งก็มี rear guard ไอมีชั้นสองอยู่แล้วไง ก็ counter blast หนึ่งจั่วอีกหนึ่งแล้วก็ call ไอแถวหน้าไอแถวแนวตั้งเดียวกันกับอยู่นี้อ่ะพลังเพิ่มขึ้นห้าพันเท่ากับตัวเนี้ย พลังเพิ่มขึ้นห้าพันแล้ว เออ ตัวนี้ก็พลังเพิ่มขึ้นห้าพันเออเท่ากับเป็นหนึ่งหมื่นแต่ว่าเรา call ทับเท่ากับมันก็จะเหลือห้าพันเฉพาะตัวนี้ก็เป็นโทเมโทอะไรเงี้ยเราก็จะบวกได้อยู่นะเออถึงตัวที่ตายไปอ่ะเพราะมันบวกไปแล้วไงเออ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็ clan นี้ก็จะเป็น clan ที่ค่อนข้างจะดีมาก ใครที่ชอบก็ลองหามาเล่นได้นะ แล้วก็ถ้าแบบอยากให้ทำ deck list profile ของ clan ไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ